ขุดอีก เออ อ่ะ ออกแรงหน่อย อึ๊บ อึ๊บ น้ำเริ่มมาแล้ว มาแล้ว ขุดอีก ขุดอีก ขุดอีกเร็ว นู่น ร่องนู้น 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 ร่องที่แม็กขุดอะ มาแล้ว อึ๊บ
พ่อต่อแถวมาตัก
ครับ มาแล้ว น้ำเริ่มมาแล้ว อีกหน่อยนึง ฮึบ มาแล้ว มาแล้ว เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยด้วย ร้อนไหมครับ ไม่ร้อน เอาขุดอีก มาแล้ว น้ำมาแล้ว นู่นไปขุดอีกสองทีนะ ตรงนู้นน่ะ ไปไหนแล้ว ไปไหนครับ อ้าว เล่นน้ำ มาจอบวางไว้ข้างบน
พ่อดูแม็กซี่
ครับ โอ้ นู่นไปเล่นตรงน้ำนู่น ปากน้ำอะ ไป รอ
คุณพ่อ
ครับ